สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรเลขนะนะครับผมก็วันนี้มีสูตรยี่กีมาฝากกันอีกเช่นเคยนะ ก็เป็นสูตรยี่กีปักหน่วยล่างนะผมห้าตัวนะ ซึ่งเมื่อวานผมก็ทำคลิปปักหน่วยบนไปนะ แต่จะเป็นหกตัวนะผม วันนี้มีปักห้าตัวนะ ก็ทุนจะน้อยลงแล้วก็กำไรจะเยอะขึ้นนะผม ก็ถ้าใครสนใจอยากได้สูตรเป็นไฟล์ Excel นะครับผมก็สามารถแอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามกันได้นะผมมีสูตร Excel แจกนะครับผม หรือถ้าใครสนใจอยากเล่นเว็บเดียวกันนะ ก็สามารถคลิกลิงก์สมัครใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาดูสูตรนี้กันเลยดีกว่าครับผม ก็จะทดสอบกัน สิบสาม รอบนะ ก็จะนำผลรอบล่าสุดไปคำนวณนะผมจะได้เลขทั้งหมด ห้า ตัวไปรูดหลัง สอง ตัวล่างนะครับผม มาเริ่มรอบแรกกันครับ รอบที่ ห้าสิบ ไปคำนวณรอบไปเล่นรอบที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ สามตัวบน ห้า สอง ห้า สองตัวล่าง สาม สี่ ครับ ได้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า รอบแรกครับ สองตัวล่างออก สี่ เจ็ด เลขเจ็ดเข้าเลขหลังนะ โอเค หนึ่งรอบครับ เข้าแล้ว รอบต่อไปครับ สามตัวบน สอง ศูนย์ ศูนย์ สองตัวล่าง สี่ เจ็ด ได้ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง โอเค รอบนี้ครับ สองตัวล่างออก หนึ่ง สอง ครับ เลขสองเข้าพอดีเลย โอเค รอบที่สามต่อครับ สามตัวบน สอง เก้า สาม สองตัวล่าง หนึ่ง สอง ครับ ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปรูดหลังนะ สองตัวล่าง ผลออก หนึ่ง หนึ่ง ครับ เลขหนึ่งเข้าตัวแรกครับ รอบที่สี่ครับ สามตัวบน สอง หนึ่ง แปด สองตัวล่าง หนึ่ง หนึ่ง ได้ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ รอบนี้เอาเข้าเลขศูนย์ครับ ตัวสุดท้ายพอดีเหมือนกัน รอบที่ห้าครับ เก้า สอง เจ็ด สองตัวล่าง เจ็ด ศูนย์ ได้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเล่นนะครับ รอบที่ห้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด รอบนี้ สองตัวล่างออก สาม สี่ ครับ มีเลขสี่เข้าเหมือนกันครับ ห้ารอบติดแล้ว เลขมาดีพอสมควรนะ สูตรนี้ ไปต่อรอบที่หกครับ สามตัวบน ห้า ศูนย์ สาม สองตัวล่าง สาม สี่ ได้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครับ รอบที่หกก็เข้าไปครับผม เลขห้านะ สองตัวล่างออก สาม ห้า เรามีเลขห้าเข้าตัวแรกครับ รอบที่เจ็ดครับ สามตัวบน หนึ่ง สี่ หก สองตัวล่างสามห้า ได้หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ครับ รอบนี้สองตัวล่างออกแปดหกครับรอบที่เจ็ด เลขหกเข้าครับตัวแรกเลย รอบที่แปดครับสามตัวบนสี่ห้าหนึ่ง สองตัวล่างแปดหก ได้ห้าหกเจ็ดแปดเก้าครับ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า รอบนี้ผลออกศูนย์หกครับสองตัวล่างมีเลขหกเข้านะหลักหน่วย แปดรอบติดแล้วครับผมโอ้โหเข้าดีมากเลยนะ ก็ถ้ามันหลุดสัก สองรอบติดสามรอบติดก็ให้ หยุดพักก่อนนะครับผมรอให้มันผ่านไปสักสี่ห้ารอบแล้วค่อยกลับมาใช้สูตรนี้ใหม่นะโอเคมาครับ รอบที่เก้า สามตัวบนเก้าศูนย์เก้า สองตัวล่างศูนย์หกครับได้สี่ห้าหกเจ็ดแปด รอบนี้เลขแปดเท่าครับ โอเค สี่แปดเข้าทั้งเลขหน้าเลขหลังเลยนะ รอบที่สิบครับ สามตัวบนสี่สี่สาม สองตัวล่างสี่แปด ได้เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม รอบที่สิบครับเลขสองเข้านะหลักหน่วย โอเค รอบที่สิบเอ็ดครับสามตัวบนห้าหนึ่งหก สองตัวล่างเจ็ดสองครับ ได้สองสามสี่ห้าหก รอบที่สิบเอ็ด ผลออกศูนย์สี่ครับสองตัวล่างมีเลขสี่เข้านะเลขหลักหน่วย สิบเอ็ดรอบติดแล้วครับผมยังไม่หลุดเลย โอ้โห มาดีมาก ไหลยาวเลยไหมสิบสามรอบ มาดูครับรอบที่สิบสอง สามตัวบนรอบล่าสุดคือแปดสามหนึ่ง สองตัวล่างศูนย์สี่ครับ ได้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งครับผม รอบนี้รอบที่สิบสองครับผมผลออกหกเจ็ดนะ เข้าไปอีกแล้วครับสิบสองรอบติดแล้วครับผม มาดูครับรอบสุดท้ายมันจะเข้าไหม หกสามสอง สองตัวล่างคือหกเจ็ดครับ ได้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งครับผม รอบสุดท้ายสองตัวล่างออกสี่ศูนย์เลขศูนย์เท่าหลักหน่วยครับผม โอ้โห สิบสามรอบไม่หลุดเลยครับผมไหลยาวเลย สูตรนี้มาดีมากเลยนะครับผมก็แนะนำเลยนะถ้าใครอยากได้สูตรนี้ก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับผม อ่าโอเคครับผมวันนี้ก็คงจะพอเท่านี้ก่อนนะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ